สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้เราก็มารีวิวกล่องสินค้าของพิมรี่พายนะคะ ที่เราสั่งกล่อง สุ่มหนึ่งไปเนาะ สุ่มหนึ่งแล้วก็ทีนี้กล่องมันพัง แล้วก็มีของข้างในเสียหายเนาะ ทีนี้คุณพิมรี่พายเขาก็เลยส่งเคลมของมาให้นะ อันนี้เราก็เช็คราคา เอ้ยไม่ใช่เช็คราคา เช็คชื่อกล่องมันถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะเลยดีกว่าค่ะ รอบนี้กล่องไม่พัง แต่ก็คนที่เขารับหิ้วมาเขาก็ห่อให้เหมือนเดิม ห่อให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราจะแกะกันเลย แต่ว่าไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายค่ะ เพราะดีเรามีแค่ของที่มันพังเสียหายแค่ไม่กี่ชิ้นเนาะ แต่ว่าเขาส่งมาให้แบบเยอะเลยดูดิ สุดคุ้มอะนะ เคลมของไม่กี่ชิ้นแต่ส่งมาให้เยอะมาก แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรเนาะ แกะกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแกะก่อน นี่เรา แกะกันต่อนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มาดูกัน น่าลุ้นอะไรไหม แต่คิดว่ามันคงไม่มีอะไรให้ลุ้น มากมายหรอก ก็คงจะเป็นของนะเนาะ ที่เอามาเปลี่ยนให้นะ โอ้โห มีอะไรคะ กล่องสีทองเนี่ยคือ น่าจะเป็นช้อนเนาะ <laughs> หนักเชียว เดี๋ยวเราค่อยแกะดูนะอันนี้ อุ๊ย ได้พริกทอดด้วย นี่ พอดีอยากกินพอดีเลยค่ะ พริกทอด รสโนริวาซาบิ โอ้ ได้พริกทอดค่ะ แล้วก็มีปลั๊ก ดีเหมือนกันค่ะ อยู่ต่างประเทศทีนี้เราก็แบบ อยากได้ปลั๊กแบบเนี้ย พอดีเลย มีมัสด้วย หน้ากากอนามัย คุ้มค่ะ คุ้ม <laughs> แล้วก็มีหมอนค่ะ หมดแล้ว ไม่มีทองนะคะ เพราะมันเป็นของเคลมนะคะทุกคน นี่คืออะไรอะ หมอนใช่ไหม มีทองไหม ไม่มี <laughs> ไม่มีทองให้เลย โอ้ย มีทองไหม ไม่มี นี่คืออะไรอะ น่าจะเป็นหมอนใช่ไหมคะ น่าจะเป็นหมอน เอาหมอนค่ะหมอน ได้หมอนหนึ่งใบ ได้พริกทอด อันนี้น่าจะเป็นช้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวแกะก่อน แกะเลย โอ้โอ้ ยากนิดนึง ใช้มือข้างเดียว เราไม่มีขาตั้งกล้องอะ ขาตั้งกล้องเราพัง นี่ไง น่าจะเป็นช้อน นี่ไง โอ้โห ได้เยอะเลยค่ะทุกคน มี อะไรอะ มีดสเต็ก กับมีช้อนกาแฟ โอ้โห โอเคนะคะทุกคนคุ้มมาก มีพัก มีนี่ด้วย นี่ได้พริกทอดมากิน เดี๋ยวเราจะกินพริกทอดกัน โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน